หลังจากได้ชมภาพและแนวทางการขี่จักรยานไปทำงาน สานฝันให้เป็นจริง รวมถึงสัมผัสกับเทรนด์ปั่นจักรยานในเมืองมาแล้ว หากเกิดอาการอินขึ้นมา อยากควักกระเป๋าถอยจักรยานสักคัน เพื่อเอามาปั่นออกกำลังกาย หรือปั่นไปทำงานให้เข้ากระแสกับเขาบ้างจะทำอย่างไรดี matichon tv อาสาพาเข้าร้านจักรยานแบบมาตรฐาน ไปทำความรู้จักกับโลกของจักรยาน พร้อมคำแนะนำดีๆว่าถ้าจะเดินเข้าร้านจักรยานต้องทำอย่างไร เดินทัวร์ให้ทั่วร้านดูว่าจักรยานสมัยนี้เขามีแบบไหนอะไรบ้าง วิธีเลือกซื้อให้เหมาะสม เสื้อผ้าหน้าผมอุปกรณ์เสริมต่างๆ ต้องเตรียมความพร้อมอย่างไร จึงจะออกมาปั่นชิลๆเท่ๆได้แบบที่เขากำลังฮิตกันอย่างในขณะนี้
ตอนนี้กระแสจักรยานกำลัง อินเทรนด์จักรยานกำลังมาใครๆก็หันมาขี่จักรยานกันเยอะ อยากได้เรื่องสุขภาพด้วย อยากประหยัดน้ำมันด้วยตอนนี้น้ำมันแพงเหลือเกินนะครับมาขี่จักรยานกันดีกว่า อยากให้คุณต้นช่วยแนะนำนิดนึงว่าอย่างเงี้ยถ้าเผื่อจะเข้ามาที่ร้านจักรยานเนี่ย คนอยากได้จักรยานแล้วโอเคตัดสินใจแล้วอยากจะขี่จักรยานอยากจะเริ่มต้นแต่ว่าถ้าจะขี่จักรยานแบบออกกำลังกายหรือขี่แบบมาทำงานเนี่ยคุณต้นคิดว่าน่าจะแนะนำจากจุดไหนยังไงก่อนดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องถามความรู้สึกพี่ก่อนว่าพี่ต้องการขี่จักรยานในแนวไหนในแบบไหนในแนวถ้าว่าโอเคท่องเที่ยวขี่เอาบรรยากาศชิลๆหรือว่ายังไงหรือว่าขี่เข้าแท็กเข้าอะไรก็ต้องถามความต้องการของลูกค้าก่อนว่าลูกค้าต้องการในแนวไหนแต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเราก็จะมีจักรยานของเรารองรับอยู่แล้ว
ที่เรียกว่าเสือภูเขาแบบนั้นหรือเปล่า
เสือภูเขาใช่ครับจักรยานเสือภูเขาครับ
โอเคงั้นรบกวนพาไปดูนิดนึงครับ
ได้ครับ จักรยานตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นที่สำหรับคนที่ยังไม่เคยขี่จักรยานเลยจะเป็นตัวเริ่มต้นแล้วราคาที่ค่อนข้างที่จะโอเคว่าลูกค้ามือใหม่มาแล้วยังไม่มีความรู้เรื่องจักรยานเลยเราก็จะแนะนำตัวนี้ไป
แบบเริ่มต้นขี่ยังไม่แบบเก่งมากยังไม่โปรมาก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็เริ่มต้นแบบนี้
ใช่ครับ
ลักษณะวัสดุก็เป็นแบบนี้
ใช่แล้วแต่ถ้าคนที่มีงบเยอะๆเราก็สามารถจะให้เขาไปใช้ตัวนั้นได้เลยว่าโอเคจักรยานนี่มันมีความแตกต่างจริงๆในในด้านของพวกวัสดุในการผลิตอะไรมันเนี้ยอย่างอย่างถ้าเป็นตัวตัวตัวนั้นเลยจะเป็นวัสดุก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันแต่เป็นอลูมิเนียม อ่าสีดำ นี่จะเป็นสีสีเทาสีเงินธรรมดา
เกรดดีกว่า
เกรดดีกว่าใช่ครับ
อืม
อ่ายิ่งยิ่งเบายิ่งแพง
ยิ่งแพง อืมถ้าหนักหน่อยใช้แรงเยอะหน่อยก็ถูกหน่อย
ก็ถูกหน่อย
ซึ่งถ้าแบบคนที่เพิ่งเพิ่งเริ่มต้นก็คือใช้ แบบเริ่มต้นนี้ก่อน
แบบเริ่มต้นดีกว่า
ดีกว่านะครับ
ตรงนี้นะ ก็คือจักรยานไฮบริดตัวนี้ครับจะเป็น เจ็ดจุดสอง จะเป็น ตัวเอา mountain bike กับ ถนนเอามารวมกัน
เอาเสือภูเขากับเสือหมอบมาผสมกัน
ใช่ครับ
ออกมาเป็นรถไฮบริด
ใช่ครับเอาไว้ทุ่นแรงในการขี่ในเมืองลูกค้าต้องการขี่ในเมืองในแนวมุมแบบชิลๆอะไรประมาณนั้นนะครับก็แล้วก็มีตัวหนึ่งคือรถถนนตอนนี้กระแสเราเริ่มจะค่อนข้างที่จะมามามาแรงมาก
ครับ
แต่แต่เป็นอีกอีกอย่างหนึ่งที่คือว่า ซีเรียสในการขี่ละพวกนี้ก็คือพวกถนนจะใช้ความเร็วสูงจะใช้แบบทุ่นแรงแต่พวกล้อมันใหญ่ก็ มันก็เหนื่อยในการขี่ตัวนี้จะเป็นแบบขี่แบบ ถนนอย่างเดียวซีเรียสในการขี่ละ
อันนี้คือแบบที่เราเห็นในไอการแข่งขันแบบ Tour de France แบบนี้คือใช้รถถนนแบบนี้แข่งกันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ถ้าคนที่แบบอยากขี่ออกกำลังซีเรียสก็ มาเลือกดูรถแบบนี้เอาไปลองใช้ได้เลย
ใช่ครับได้เลยครับ
น่าจะเป็นกลุ่มที่แบบอาจจะขี่รถจักรยานมาระดับหนึ่งแล้วแล้วแบบเริ่มแบบจะจริงจัง
ใช่ครับอย่างมีจักรยานสองคันก็คือถนนคันหนึ่ง mountain คันหนึ่งมีไว้สำหรับ รองรับว่าเราจะอยากขี่อยากแบบไหนวันนี้เราอยากอยากออกกำลังกายแบบไหนละจะเป็นพวกซีเรียสแบบนี้ครับ
อืม แล้วก็ยังมีรถ
แล้วก็มี รถพับดาว
รถพับเออ
ตัวนี้ ก็
ก็เริ่มเป็นที่นิยม
นิยม
เยอะอยู่เหมือนกัน
นิยมมากครับเพราะว่าพกพาง่าย
ข้อดีของมันคือพกพาง่าย
ใช่ครับพับใส่ท้ายรถเก๋งป่าไปขี่อย่างสมมุติว่าพกอย่างขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยเขาก็ให้เราขึ้นแล้วเพราะว่ามันพับ
อ่า
น้ำหนักเบา
จะลงรถใต้ดินเนี่ย ไปถึงสถานีปุ๊บพับ
พับ
แล้วก็ยกขึ้นรถใต้ดิน
ใช่ครับ
เดินทางต่อได้เลย
ใช่ครับ
อืม หรือถ้าเป็นเป็นแบบสุดสัปดาห์เอาไปท่องเที่ยว
ก็ได้ครับเอาใส่ท้ายรถยิ่งยิ่งยิ่งง่ายใหญ่เลยครับก็คือใส่ท้ายรถเก๋งเราก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปปั่น ได้แล้วผมว่ามันตอนนี้กระแสเราเริ่มจะมาแล้วตัวนี้
นอกจากมีจักรยานดีๆสักคันหนึ่งแล้วเนี่ยมันต้องมีอะไรอีกสัก
ก็อันดับแรกเราคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้ามากเลยก็คือหมวกกันน็อก
สองสามอย่าง อืม
เพราะว่าล้มว่าลูกค้าเพิ่งหัดขี่จักรยานเงี้ยเราล้มหัวล้างข้างแตกไปเราก็ มีผลเสียแน่นอนแล้วก็จะมีหมวกทางนี้ไว้รองรับ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูตรงส่วน
เยอะไปหมดเลยครับหมวก ม้าลายตาใช่ไหมครับ อ่านี่คือหมวก
อย่างนี้ครับก็เป็นหมวกของเราวันนี้ ยอดฮิตเลย
เออ
โอ จี เค ครับ
ทำไมถึงต้องมีหมวก เห็นบางคนก็ไม่ใส่หมวกบางคนใส่หมวกแก๊ป
มัน มันเราคิดถึงความปลอดภัยของลูกค้าก่อนอันดับแรกก็คือว่าถ้าไม่มีหมวกถ้าเราล้มกระแทกหัวเราก็แตก
อืม
อย่างเงี้ยบางทีขี่ๆไปเราไม่ชนเขาเขาก็ชนเรา
มีหมวก แล้วก็เมื่อกี้คุณต้นพูดถึงรองเท้า
ใช่ครับรองเท้ารองเท้า
เออผมก็สงสัยว่าเอ๊ะรองเท้ามันสำคัญยังไงใช้รองเท้ากีฬารองเท้าปกติทั่วๆไป ได้ไหมหรือต้องเป็นเฉพาะรองเท้าจักรยานโดยเฉพาะ
ใช่ครับก็คือรองเท้าจักรยานเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าเป็นรองเท้าที่พื้นแข็งถ้าเป็นรองเท้าเอ่อกีฬาธรรมดาจะเป็นพื้นอ่อนแล้วมันจะทำให้แรงกดที่เราเสียไปอ่ะมันจะมีผล
อืม
ในการขี่จักรยานของเราด้วย
ไปดูรองเท้ากันดีกว่าครับ
ตัวนี้ครับถ้าเป็นสไตล์ที่แบบขี่ไปที่ทำงานไปอะไรก็พื้นรองเท้าเราก็จะเป็น
อืม
รูปๆอย่างนี้
ครับ
พื้นมันแข็งแล้ว ก็คือถ้ามีรองเท้าปุ๊บก็ต้องมีบันได บันไดที่เราให้ให้ไปจะเป็นบันไดธรรมดาใช่ไหมครับตัวนี้จะเป็นมี
อ่ะฮะ
กิ๊บล็อก
หมายถึงล็อกกับตัวบันไดจักรยานอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เวลา ขับขี่จักรยานก็จะกระชับมากขึ้น
กระชับมากขึ้นแล้วว่าการใช้กล้ามเนื้อเราก็จะไม่ใช้กล้ามเนื้อโดยที่เรากดกดกดลูกบันไดอย่างเดียวจะมี ทั้งส่วนด้านหลังและก็คือมีกดและดึงกดและดึงคนให้มันเป็นวงกลม
อืม อ๋อ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือกางเกงจักรยาน
ครับ อืมกางเกงจักรยานอ่า คนอาจจะชอบสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องใส่ชุดจักรยานชุดจักรยานจะรัดๆหน่อยนึง
ใช่ครับ
แนบเนื้อกางเกงก็เป็นกางเกงเฉพาะของเขา
ใช่ครับใช่
อ่ามันสำคัญหรือมันมีประโยชน์ยังไงครับ
การการเจ็บก้นของเราก็คือถ้าเราปั่นไปนานนะครับมันจะเกิดการแบบ ปั่นไปนานแล้วเจ็บเจ็บก้นอ่ะพี่แล้วของเราก็จะมี
อ่า
ตัวนี้กางเกงจักรยานจะมีเป้า รองไว้รองรับไว้แบบใส่แล้วจะปั่นแล้วมันจะสบายขึ้น
อ๋อ คือทำมารองรับสำหรับคนที่ขี่จักรยานโดยเฉพาะ
ขี่จักรยานโดยเฉพาะ ใช่
รองรับว่าต้องปั่นนานๆนั่งอยู่บนอานจักรยานนานๆใช่ไหมลดการเสียดสี
ใช่ครับ
ทำให้ ระบมน้อยลง
ทำให้ทำให้เราระบมน้อยลงแล้วก็ปั่นจักรยานได้นานขึ้นมีความสุขขึ้น happy ในการขี่จักรยานแบบไม่ใช่ขี่แล้วโหทรมานมันก็ไม่ใช่
อืม อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเป็นพวก เสื้อผ้าพวกนี้ก็จะมีค่อนข้างมีสีสันนิดนึง
ใช่ครับก็คือการเวลารถขี่มา มองไม่เห็นเรามีสีมีแถบสะท้อนแสงให้ให้เห็นได้ได้ชัดขึ้น
อ่า อ่าอีกอันหนึ่งที่เห็นชอบใช้กันเยอะก็คือถุงมือ
ใช่ครับถุงมือ
เป็นอีกอันหนึ่งที่เรามักจะแนะนำ เอ่อคนขี่จักรยานหรือเริ่มขี่จักรยานว่าควรจะมีถุงมือจำเป็นขนาดไหนครับ
จำเป็นจำเป็นมากจำเป็นมากเลยครับก็คือว่ามันจะลด ลดที่แบบว่ามันจะมีถ้าเป็นถุงมือของเราเดี๋ยวเชิญด้านนี้ด้านนี้เลยครับ ถุงมือของเรานะครับจะมี เจลตรงนี้ ไว้เวลาถ้าขี่นานๆจับบนแฮนด์
อืม
มันจะช่วยซับแรงกดของเราลงไป
อ๋อถ้าจับต้องขี่นานๆจับแฮนด์นานๆ
ใช่ครับ
ไอตัววัสดุที่ที่ถุงมือนี่ก็ช่วยได้
ใช่ ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือสำคัญที่สุดเวลาเราล้มมือเราของเขา
อ๋อ
นั่นแหละครับ มือเราก็จะไม่ถลอก
อืมแล้วก็กันลื่นกันอะไรพวกนี้ได้ด้วย
ใช่การลื่นได้หลายๆอย่าง
ขี่นานๆแล้วเหงื่อออกเยอะ สุดท้ายครับฝากให้แนะนำว่าถ้าคนสนใจจักรยานเดินเข้ามาร้านจักรยาน อยากให้พิจารณาอะไรแล้วก็มีข้อสังเกตอะไรหรือว่า ให้คำแนะนำกับคนที่อยากเข้าร้านจักรยานสักนิดนึงก็ได้ครับ
เป็นสิ่งที่ดีมากนะในในตอนนี้ว่าเรื่องยุคของน้ำมันแพงอะไรหลายๆอย่างโลกเราก็ร้อนแล้วก็มาหันมาใช้จักรยานผมว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เราก็อยากให้เข้าเข้ามาไม่ต้องกลัวว่าพนักงานจะไม่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องจักรยานเราเราพร้อมที่จะเต็มใจที่จะให้ ให้กับ ลูกค้าทุกคนที่เดินเข้ามาหาเรา
ไม่ไม่ยังไม่ซื้อไม่ตัดสินใจเดินมาคุยกันก่อน
ใช่
หาความรู้เบื้องต้นไปก่อนก็ได้นะครับแล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็จะเริ่มสนใจแล้วก็ติดใจจักรยานเองในที่สุด
ใจติดใจ ใช่ครับ
ก็ต้องขอบคุณคุณต้นของร้านโปรไบค์
ครับผม
มากนะครับที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ